ช่วง Market Think สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส ใช้ชีวิตได้มากกว่า
Marketing ในวันนี้ค่ะ เรื่องราวอะไรคะ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับเสื้อเชิ้ตผู้ชายครับเสื้อเชิ้ตผู้ชายเนี่ยเวลาใส่เสื้อรัดๆขึ้นมาปั๊บเนี่ยเวลาติดกระดุมเนี่ยมันจะเริ่มปริปริปริออกคือมันไม่มันไม่เรียบอะครับ
ค่ะ อ๋อ เวลาใส่แล้วเหมือนเหมือนแบบตรงแบบช่วงแบบระหว่างกระดุมมันมันแบบจะดูเหมือนกับย่นย่น
เออตรงนี้ ใช่ครับ พอเสื้อมันแน่นไงเสื้อมันรัดรูปก็เลย
อ่า ก็ต้องไป ออกกำลังกาย
<laughs> เขาแก้ปัญหาเพราะว่าไม่ว่าออกกำลังกายถ้ากล้ามเนื้อไงปั๊บถ้าเสื้อมันรัดรูปเนี่ยกระดุมมันก็จะปริปริออก
โอ้แล้วเดี๋ยวนี้ผู้ชายชอบใส่ slim fit นะ
ใช่ครับก็มีคนคนหนึ่งชื่อว่าไบอันเดวิด เขาก็เลยคิดไอเดียธุรกิจธุรกิจหนึ่งขึ้นมาว่าทำเสื้อเชิ้ตยังไงเวลาใส่เสื้อรัดๆแล้วกระดุมมันไม่ปริ
ก็คือยังเป๊ะเนี้ยบอยู่เหมือนเดิมเหรอคะ
เหมือนเดิม นั่นคือการมีซิปอยู่ตรงเสื้อคืออยู่ด้านในเสื้อนะครับเป็นซิปรูดแล้วกระดุมนี้ก็ติดได้เพราะว่าซิปเวลารูดปั๊บมันก็ทำให้มันแน่นติดกันใช่ไหมครับ
อ๋อนี่คือวิธี
นี่คือไอเดียง่ายๆเอง
ค่ะ
ไอเดียธุรกิจเนี้ยเขาก็มาต่อยอดมาทำเป็นธุรกิจออนไลน์มาทำอะไรต่างๆแล้วขายเสื้อตัวหนึ่งอ่ะประมาณ หกพัน บาท
เสื้อเชิ้ตมีซิป หกพัน บาท
ครับแล้วก็จดลิขสิทธิ์เรียบร้อย
อ๋อ
ที่สำคัญที่สุดก็คือว่ารู้ไหมครับว่าไอเดียนี้มาจากไหน
โอ้ ช่างตัดเสื้อไหมคะเขาน่าจะไปคุยกันแล้วเขาก็แนะนำว่า
ไอเดียนี้มาจากเมืองไทย
เมืองไทยเหรอคะ
ใช่ครับ คือวันหนึ่งอ่ะไบอันเดวิดเนี่ยเขาโดนตำรวจเรียก
อ่ะ
ตำรวจจราจรโบกเขาเรียกเขาขับรถก็โดนโบกเรียกแล้วก็เห็นชุดตำรวจจราจรที่มันรัดแน่นเปรี้ยเลยครับ
ค่ะ
เขาก็สงสัยว่าทำไมทุกคนนี่ใส่เสื้อแบบเปรี้ยแล้วก็กระดุมยังแบบเหมือนเดิมไม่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 แตกเปรี้ยออกมาเนี่ยก็สุดท้ายแล้วเขาไปดูว่าอ๋อมีซิปอยู่ตรงนี้เขาก็ชื่นชอบตรงนี้บ้าง
คือเขาโดนตำรวจเรียกแต่เขาดูเสื้อตำรวจแล้วไปขอรูดซิปตำรวจเหรอคะ
ครับ เออน่าสงสัย <laughs> ผมไม่รู้ว่าเขาขอรูดซิปหรือเปล่านะแต่เขารู้ว่าอันนี้แหละเป็นที่มาหรือเป็นไอเดียในการที่ทำให้เสื้อเชิ้ตเนี่ยไม่ไม่ปริออกเมื่อเวลาใส่เสื้อรัดรูปตำรวจไทยใช้มานานแล้วก็ไม่มีอะไรแต่เขาได้ไอเดียนี้ไปต่อยอดธุรกิจที่อเมริกาแล้วก็ประสบความสำเร็จในวันนี้
จดลิขสิทธิ์เรียบร้อยเลย
ที่สำคัญคือจดลิขสิทธิ์เรียบร้อยแล้วจากตำรวจจราจรของไทย
รู้อย่างนี้เราน่าจะจดก่อนเนาะ แต่มินก็สงสัยนะคะว่า
ครับ
เขาโดนตำรวจเรียก
แล้วทำไมยังดูซิปอีก
<laughs> และนี่คือ Market Think ในวันนี้ค่ะ